ฮัลโหล ทุกคนวันนี้กิรณาจะพาไปชมเส้นทางที่กิรณาเก็บเห็ดหลังบ้านนะคะ เรามีคนนำทาง เป็นหนุ่มหล่อกับสุนัขสาวสวย นั่นแหละค่ะ ด้านซ้ายมือเป็นต้นสน จุดนั้นแหละค่ะที่กิรณาไปเก็บเห็ด เดินไปสองนาทีถึงนะคะ แต่ว่ามันแล้วแต่ว่าจุดไหนเป็นอะไร ก็อาจจะเดินเข้าไปลึกหน่อย ไป เดี๋ยวกิรณาพาไปชมกันนะคะ เสียงเครื่องบินบินผ่านค่ะ บ้านกิรณาอยู่ใกล้กับสนามบินด้วยนะคะ คนนำทางกำลังจะลงไปที่ป่าสนแล้วทุกคน ไปค่ะ เราเดินกันไปนะคะ <laughs> เอาไปเดินไปแล้ว ก็ไปเลย ไปเข้าไปในป่านู้นไป นำทางไปหาเห็ดไปน้องไป คนนำทางแวะตลอดนะคะ เดี๋ยวฉี่เดี๋ยวอึ เนี่ยค่ะ เห็นเป็นเส้นทางไหมคะ นี่คือหลังบ้านกิรณาเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปแล้วก็มีทางแยกเลี้ยวซ้าย ตรงนั้นนะคะ นิดหน่อยก็มีเห็ดละ แล้วแต่ว่าเราจะเจอเห็ดอะไรนะคะ เดี๋ยวเราตามคนนำทางสุดหล่อกับสุนัขแสนสวยไปนะคะทุกคน ดูดุกดิกดุกดิกดุกดิกดีใจได้ออกจากบ้าน ระวังเห็ดพิษนะ เอาน้องอึ เดี๋ยวไปเก็บอึน้องก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันไปที่ป่าเห็ดนะคะ เอาไปน้องน้องน้องไปเก็บเห็ดไป เราเลี้ยวซ้ายกันไปในทางเล็กๆนะคะ น่าน เนี่ยค่ะทุกคน จากบ้านกิรณาเดินมาตรงนี้ ไม่ถึงสองนาทีดีเลยนะ เราเลี้ยวซ้ายไป เนี่ยค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเจอเห็ดตลอดทางนะทุกคน ตรงนี้ ส่วนมากแล้วอะ กิรณาจะไม่ค่อยเก็บ เพราะว่ามันใกล้ทางเดิน คนจะพาสุนัขมาเดินเล่นกันเยอะ ก็จะมีสุนัขอึบ้างฉี่บ้าง เหมือนที่แพรวพราวเขาทำนะคะ กิรณาจะเดินเข้าไปข้างในหน่อยนึง อย่างเช่นเนี่ย เห็นไหม ก็จะเดินเข้าไปหน่อยนึง เนี่ยทุกคน แรกๆที่มาตรงนี้ ป่าสนรกมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้เขาตัดไปบ้างไง เพราะมันมีสิ่งก่อสร้างอะไรมา ป่าเห็ดก็เหลือน้อย เพราะว่าแถวนี้เขาต้องสร้างเป็นอาคาร นู่นๆๆมีเด็กแอบดูทุกคน <laughs> ทุกคนดู เด็กแอบดูแม่ประมาณว่า เร็วๆ ฉันจะเดินแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายอะไรอยู่ได้ น้อง น้องแอบดูเหรออ่ะแล้วทีนี้เราก็เลี้ยวซ้าย ป๊าป๊า เมเน่ วาเซมาเลโปลิเล ไปทางซ้าย เราอาจจะเลี้ยวซ้ายไปทางนู้น หรือเราอาจจะตรงไปที่ทางเส้นเล็กนั่นก็ได้ค่ะ เนี่ย เห็ดทั้งนั้นแหละทุกคน เห็นไหม เดินมาแป๊บเดียวก็ได้เห็ดละ น้องนำทางไปไหนจากจุดนี้เดี๋ยวเราตรงไปอีกประมาณ ครึ่งนาทีได้อะทุกคน แล้วเราก็จะไปเลี้ยวขวากัน มาถึงจุดที่เป็นถนนเล็กๆแล้วนะคะทุกคน จุดนี้วันก่อนที่กิรณาเก็บเห็ดดอกสีแดงๆที่เอาไปฝากคุณครูเอาไปดองอะค่ะ นั่น เราก็จะเดินเข้าไปในจุดนั้น ตั้งแต่ตรงนั้นไปอะค่ะ ตรงที่สุดหล่อกับสาวสวยเขานำทางน่ะ เราก็จะเริ่มเก็บเห็ดกันได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเห็ดเหลือง มันปู เห็ดดำขาส้ม เห็ดปลวก เห็ดผึ้งนะคะ หนังแกะ หนังไก่ เต็มไปหมด นั่น เดี๋ยวเราตามเข้าไปนะทุกคนนะ เขารอกิรณากันอยู่ที่ที่ตีนเขาแล้วทุกคน <laughs> ไม่ใช่ตีนเขาสิ ตีนเนินหน่อยนึงอะ กิรณาต้องเดินเบาๆ เพราะกลัวว่ากล้องมันจะสั่นนะคะ เอาเลี้ยวขวามา เนี่ยตรงนี้ เห็ดที่เก็บไปฝากคุณครูวันก่อนนะคะ ที่มาเก็บกับ น้องแพรวที่ให้น้องแพรวรอแล้วกิรณาเก็บตรงนี้ ไม่มีแล้วนะคะ เพราะว่าคนฟินแลนด์ก็เดินเก็บ นี่จุดที่เราเก็บเห็ดวันก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปจุดนี้ เดินลงเนินหน่อยนึงค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน ตอนนี้เราลงมาถึงตีนเนินตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะไปเจอเจอจุดที่เป็น ถนนใหญ่ น่าน สาวสวยสำรวจเส้นทางใหญ่เลย ต้องระวังค่ะ เพราะว่ากลัวน้องจะดมเห็ดพิษ เอาฉี่อีกแล้ว กิรณาก็จะให้น้องแพลวฉี่ ฉี่ตรงทางเดินอย่างเงี้ยนะคะ บางคนว่าเอ้ย มันไม่ดีอะไรยังไง สำหรับกิรณา กิรณาว่ามันดีเพราะทางเดินน่ะมันไม่มีเห็ดไง ดีกว่าให้น้องเข้าไปในป่าแล้วเกิดไปฉี่หรือไปอึตรงจุดที่เห็ดขึ้นน่ะ คนอื่นที่เขาจะเก็บอ่ะ มันก็ไม่ดีอ่ะ ถูกต้องไหมคะ ทั้งเบอร์รี่อะไรแถวนี้เก็บได้ทั้งหมด ก็ ให้น้องเขาอึฉี่ไป ตรงทางเดินนี่แหละ เราก็เก็บเอา ถึงทางแยกแล้ว แล้วเราก็เลี้ยวขวาทุกคน ถึงทางแยกแล้วเราก็เลี้ยวขวา นี่ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหม แล้วก็เป็นทางเดิน ทีนี้ซ้ายมือค่ะ จะเต็มไปด้วย เห็ดเยอะเลยจุดนี้ เดี๋ยวเราให้ สาวสวยกับหนุ่มหล่อเขากลับบ้านนะคะ เพราะว่าน้องแพรอยู่นานไม่ได้อากาศเริ่มหนาวแล้ว เดี๋ยวกิรณาจะเดินหาเห็ดคนเดียว เดี๋ยวกิรณาจะเริ่ม เข้าไปหาเห็ด ในป่านี้นะ นี่ จุดนี้นะคะ เห็นไหม มันมีทางให้เดินเข้าไปน่ะ นั่น กิรณาก็จะเดินเข้าไปในป่านี้นะ เนี่ยค่ะ เดินเข้าไปในทางนั้น แล้วเราก็จะเห็นเห็ด ไปไหน กลับบ้านลูก นี่นี่กลับบ้านทางนี้ไป ป๊าป๊าแพรวพราวกลับบ้านไป เนี่ยทุกคนเดี๋ยวกิรณาจะให้แพรวพาวกับพ่อเขากลับบ้านไปก่อนแล้วเดี๋ยวกิรณาจะเดินไปหาเห็ดนะคะ เพราะอากาศหนาวอ่ะนู่นนู่นนู่นเปียนี่เปียนี่เปียนี่กาดุลเล่
Polku.
องโกไอเกีย
Pieni polku.
มิตา
Pieni polku. Ai ai. Joo. Ei.
สายจูงติดขาทุกคน ไหนดูซิไหนดูซิเอาไป น้องกลับบ้านก่อนนะคะ กลับบ้านก่อนนะ เราให้สาวสวยกับหนุ่มหล่อเขากลับบ้านกันค่ะทุกคน อากาศหนาวน้องแพลวอยู่นานไม่ได้นะคะ เอาไปนาน เขาขึ้นเนินกลับบ้านไปแล้ว ป่านี้ก็จะเป็นแบบเราเดินเป็นลักษณะวงกลมอ่ะทุกคนเรามาจากอีกทางเรากลับจากอีกทางได้ เดินขึ้นไปน่ะนะนิดหน่อยก็จะถึงบ้านแล้ว ส่วนกิรณาก็จะเดินเข้าไปเก็บเห็ดนะคะ ไปทุกคน เราไปเก็บเห็ดกันค่ะ